โรคไข้เลือดออกทันทีนะคะเพราะฉะนั้น
3 2 1
เราต้องกำจัดมัน
ตรงนี้เริ่มจาก4ก่อน
ตั้งแต่มันยังไม่เกิดมาเป็นตัวถูกต้องไหมคะ อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุด การพ่นหมอกควันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าหมอกควันคือสารเคมี เป็นน้ำมันผสมกับ ยาฆ่าแมลง เพราะฉะนั้นฉีดไปเนี่ยยุงส่วนหนึ่งตายส่วนหนึ่งไม่ตายเพราะมันดื้อยา แต่คนที่จะตายคือ สิ่งมีชีวิตคือเราถูกไหมคะ เราหมาสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้จะได้รับสารเคมีไปเต็มๆ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือนี่นะคะที่แจกให้
กำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับ
ทำลายที่ต้นเหตุอย่าไปทำลายที่ปลายเหตุนะคะ ดีกว่าปล่อยให้ลูกให้หลานหรือคนในบ้านเราเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยกันใครในบ้านเราไปสำรวจเลยมีภาชนะขังน้ำปุ๊บแม้แต่ที่อาบน้ำที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาใส่เลยนะคะ
เอาไปให้เมียกินได้เลย
น้ำที่เราใส่เนี่ยเราสามารถใช้แปรงฟันอาบน้ำล้างจานได้ปกติเพียงแต่ว่าห้ามดื่มนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าสารเคมีในปริมาณแค่เท่านี้ก็คือ1ช้อนต่อน้ำ10 ลิตรเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตเราขนาดนั้นนะคะ แต่มันจะมีผลต่อไอ้ลูกน้ำเพื่อป้องกันการลอกคราบของลูกน้ำเนาะโอเคนะคะจานรองกระถางอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมดเลยนะคะ1ช้อนอยู่ได้นาน1เดือนนะคะโอเคนะคะ
ขอบคุณมาก